นี่ก็มีโอกาสนะครับอย่างนี้ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอแพนสูตรใหม่นวัตกรรมใช้ไรกว่าเดิมครับที่สำคัญประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์ครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรเราอยู่กันที่หมู่ 4 ครับตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่ครับคือ STP Farm ครับเป็นฟาร์มไฮเทคโนโลยีของการปลูกทุเรียนเขาใช้ทั้งเทคโนโลยีด้านการให้น้ำเทคโนโลยีการจัดการสวนแบบที่เรียกว่าผ่านมือถือในระบบ 5G ทีเดียวเขาบอกว่าใช้ดูแลในสวน 75 ไร่ปลูกทุเรียนหมอนทองครับอายุ 4 ปีแล้วและที่สำคัญครับเขาบอกว่าที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ร่วมกับสูตรอื่นด้วยใช้วิธีการคือการทดลองเกิดจากการท้าทายระหว่างเพื่อนฝูงครับบอกว่าเฮ้ย3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่หรือจะสู้ผลิตภัณฑ์ของเขาได้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดที่เห็นกันทั่วไปแต่ใช้แล้วเขาบอกว่าดีกว่า3เกลออีกพอเกิดการท้าทายขึ้นมาเจ้าของสวนบอกนั้นเรามาแบ่งครึ่งสวนกันซึ่งมีทั้งหมดนะครับ 1,100 โคก แบ่งเป็นโคกละ2ต้นก็เท่ากับว่าต่างคนต่างรับไปคนละ 1,100 ต้น แบ่งเป็น2ส่วนปรากฏว่าผลนั้นนะครับเกิดความภาคภูมิใจเป็นอย่างไรกับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่มาพบกับเจ้าของสวนกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสมบัติภูลพึกศรีครับมาทำสวนอยู่ที่ ตำบลทุ่งนนทรีเป็นเวลา เข้าปีนี้ก็เข้าปีที่5ครับ4ปีเต็ม แล้วก็ได้มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเวิร์นแพนและก็ผลิตภัณฑ์ตัวเปรียบเทียบเขาว่าของเขาดีเพราะฉะนั้นเอามาลองกันคนละครึ่งสวนผลปรากฏว่าใช้เป็นระยะเวลา1ปีตั้งแต่ปี มีนาคม 2567 ถึงมีนาคม 2568 ผลปรากฏชัดเจนว่าคู่หูกินขาดครับผลการเจริญเติบโตปรากฏว่าเจริญเติบโตได้ดีฝ่าผลิตภัณฑ์ตัวที่เอามาทดสอบทั้งการแตกกิ่งก้านสาขาการพัฒนาการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบพวกนี้จะแตกได้ดีฝ่าและใช้ไปใช้มาผลปรากฏว่าเวิร์นแพนนั้นสีดีฝ่าสีเขียวชอุ่มแต่ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งสีไม่ค่อยเขียวครับ
เรียกว่าบรรยายนะครับจากการท้าทายว่าของตัวเองนั้นดีนะครับของตัวเองนั้นเด่นทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตแต่เมื่อเกิดการท้าทายก็ต้องเกิดการทดลองครับท้าทายเป็นผลของการทดลองนะครับพี่สมบัติเองนั้นก็ได้แบ่งสวนครับเรียกกันว่าเอาคนละครึ่งเลยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันทีเดียวนะครับเรียกว่าเนื้อที่ตรงนี้75 ไร่ถูกไหมครับ
75 ไร่ครับ
ครับแบ่งเป็น
ใช้คู่หูครึ่งหนึ่งประมาณ 1,100 ต้น
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีก 1,100 ต้น
โอ้โหใช้วิธีนี้เลย
ครับแบ่งคนละครึ่งเลยเพื่อเปรียบเทียบ
ครับนี่ก็ประชันกันเลยนะครับระหว่างความมั่นใจของผลิตภัณฑ์ของเขาความมั่นใจของผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์
ครับ ครับ
ไอ้ความมั่นใจตรงนั้นเอามายังไงครับถึงกล้าถึงขนาดนี้
เพราะว่าเพื่อนเขาก็บอกว่าของเขาดีเราก็บอกว่าคู่หูดีฝ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเอามาทดลองกันเป็นระยะเวลา1 ปีผลปรากฏชัดเจนเลยว่าคู่หูดีฝ่าครับ
ตอนที่เราเดินดูเนี่ยเราจะสังเกตได้ชัดเลยนะครับว่าสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งผมขออนุญาตใช้คำว่ามุมน้ำเงินได้ไหมครับที่เขามาของเราเนี่ยเป็นมุมแดงก็แล้วกัน
ได้ครับ ครับ
มุมแดงเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นใช้ครั้งแรกๆนั่นนะครับเราเห็นอะไรที่มันชัดที่สุดครับตอนมีนา67นะครับ
เพราะว่าใช้ไปใช้มาเนี่ยพอเพื่อนมาให้เพื่อนเป็นตัวชี้วัดเลยบอกว่าระหว่างทดลองผลิตภัณฑ์สองซีกเนี่ยอันไหนสวยฝ่ากันเขาบอกว่าคู่หูดีฝ่าครับ
อ๋อนี่เขาพูดเองจากปากเขาเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ยอมแล้ว
โดยที่เราไม่บอกนะว่าอันนี้ใช่อะไรอันนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้คนดูตัดสินใจเลยว่าอันไหนมันสวยฝ่ากัน
ตอนนั้นเราบอกว่าทางนี้ A ทางนี้ B
ใช่
เขาก็ชี้ว่า B ดีกว่า
ครับ
A ถูกไหมครับเอาล่ะครับผมมาถามตรงนี้
ครับถูกครับ
พอของเขาเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องต้นทุนถูกไหมครับผลิตภัณฑ์ของเขาอะใช้กี่ตัวกันครับ
ของเขาใช้3ตัวของเราไอ้คู่หูใช้2ตัวผลปรากฏว่าของเราเนี่ยลดต้นทุนฝ่าของเขาแพงฝ่า
สมมติของเขาใช้1,000 บาทของเราเนี่ยใช้เท่าไหร่ครับ
ไม่ถึงครับต่ำกว่า1,000 บาทประมาณสัก 700-800 บาทถูกกว่าประมาณ 20%
เราใช้ประมาณ 700-800 บาทเท่านั้นเองถูกไหมครับของเขาต้องไปใช้เป็นพันแล้วก็ใช้ตั้ง3ตัวด้วยถูกไหมครับก็หมายความเรื่องความยุ่งยาก
ใช่ ใช่ ของเราง่ายฝ่า
ง่ายกว่า
สะดวกฝ่า
สะดวกกว่า
และดีฝ่าครับ
โอ้โหพูดกันตรงนี้นะครับเห็นภาพตรงนี้แล้วตอนนี้เราได้ไปช่วยเหลือเพื่อนของเราอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ผมมาให้เพื่อนมาดูแล้วเพื่อนก็ชอบใจครับว่าอันนี้มันโอเคฝ่าก็ได้นำไปใช้ครับ
ไปแก้ไขปัญหา
ใช่
ตอนนี้ใบเริ่มกลับมาแล้วถูกไหมครับที่เสียหายไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของฝั่งนู้นถูกไหมครับ
ใช่
ก็ถือว่าขนาดนี้ของเรามีความภาคภูมิใจแล้วตอนนี้อายุทุเรียนของเราอายุ4ปีแล้วใช่ไหมครับ
4 ปีเต็มครับ
4ปีเต็มเราจะไว้ผลเมื่อไหร่ครับผลผลิต
ก็ปีที่5ปีหน้านี้ว่าจะเริ่มเอาผลผลิตครับ
การดูแลจัดการสวนของเราเนี่ยเราทำอย่างไรครับพี่สมบัติครับ
ก็เราพ่นเวิร์นแพนตลอดครับทุกๆ10 วันโดยผสมยาฆ่าแมลงยาลาก็ตามท้องตลาดที่ใช้กันทั่วไปแต่สำหรับฮอร์โมนใช้คู่หูเพียงอย่างเดียวครับ
ผมเห็นการปลูกที่เนี่ยแปลกแตกต่างมากเลยนะครับคือปลูกทุเรียนเป็นคู่ทุกโคกเลยมันยังไงกันครับตรงนี้ครับ
ทุเรียนต้นคู่ข้อดีคือ 1 ทุเรียนตาย1ต้นก็ยังเหลืออีก1ต้นข้อ2คือการแบกน้ำหนักเราไม่ต้องแบกมากเพราะทุเรียนต้นคู่ถ้าเทียบกันต้นเดียวกับ2ต้น2ต้นได้ผลผลิตมากกว่าครับ
พอเราเห็นอย่างนี้ครับก็หมายความว่าการดูแลสวนของเราเนี่ยที่เรียกว่า STP Farm High Technology ของเราเนี่ยระบบ 5G ยังไงครับพี่สมบัติครับ
ครับก็ โดยการให้น้ำเราให้น้ำทางโทรศัพท์ครับแล้วก็ให้ครั้งเดียวจบทั้ง 75 ไร่ครับเราจะให้1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ยกมอเตอร์ครั้งเดียวจบครับแล้วก็มีกล้องดูได้เราจะพอเมื่อไหร่ยังไง
ปกติเขาให้น้ำกันเนี่ยถ้าที่ประมาณขนาดเนี้ย 2,000 กว่าต้นเนี่ยนะครับ
ต้อง
เราต้องให้น้ำกันกี่ชั่วโมงกันครับ
ก็ต้องให้เป็นวันครับแต่สำหรับของเรานี่ให้เพียง1 ถึง 2 ชั่วโมงเสร็จครับ
อันนี้ก็ถือว่าไฮเทคโนโลยีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
จัดการดูแลด้วยมือถืออย่างเดียวเลย
ใช่
ไฮเทคโนโลยี
และอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเปิดกล้องดูได้เปิดกล้องให้น้ำได้ทางโทรศัพท์มือถือครับ
พี่สมบัติเห็นว่าคราวที่แล้วว่าผมได้ไปถ่ายทำคลิปของพี่สมบัติที่ตำบลแสนตุ้ง
ใช่ครับ
นะครับตรงนั้นที่ตอนทุเรียนอายุเขา11 ปีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนปี67ที่สัมภาษณ์ไปก็คือตอนปี66นั้นน่ะก็ได้ผลผลิตมาประมาณสัก12 ตันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พอปี67ที่ผ่านมาก็ได้ประมาณ18 ตัน
18 ตันครับ
ปีนี้ครับใช้คู่หูมาเนี่ย
พอปีนี้ครับผลผลิตได้20 ตันครับซึ่งผลผลิตสวยและคุณภาพการส่งออกไซส์ AB ทั้งนั้นเลยครับเท่าที่ผมทดลองใช้มาก็ปีนี้ก็ปีที่ 6 แล้วปรากฏว่าผลผลิตเนี่ยออกดอกดีติดลูกดีและทรงสวยครับ
โอ้ที่แสนตุ้งปีนี้ได้ตั้ง20 ตันก็มีความสุขมากนะครับ
ครับผม
เป็นทุเรียนที่อายุตั้งปี12 ปีแล้วนะฮะ
12 ปีแล้ว
คราวนั้นไปสัมภาษณ์ตอนอายุ11 ปีใช่ไหมครับนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขของนักการเกษตรมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่เขากำลังบางทีเห็นมี
ครับ
ผลิตภัณฑ์มากมายในท้องตลาดออกมาแข่งขันกันนะครับพี่สมบัติทำไมถึงปักใจมั่นใจแล้วก็ภูมิใจในผลิตภัณฑ์ครับ
ครับเท่าที่ผมทดลองมาใช้เป็นเวลา6 ปีเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งดีครับแล้วก็ถ้ามีผู้อื่นสนใจจะมาดูที่สวนหรือมาดูของจริงมาได้เลยครับยินดีต้อนรับครับ
หนักแน่นครับสมคำล่ำลือเป็นพลังงานพลังใจสำคัญให้กับนักการเกษตรทั่วประเทศจะได้ครับว่าสิ่งนี้คือสวนต้นแบบสวนตัวอย่างของความไฮเทคเพราะอะไรครับทดลองจริงเห็นจริงแล้วกล้านะครับกล้าได้กล้าเสียกันกับการที่เรียกกันว่าผลิตภัณฑ์ไหนแข็งแกร่งกว่ากัน มันใช้ง่ายอย่างไรกับของเพื่อนของเราครับผม
ครับของเรานี่ใช้ง่ายเพียงมี2ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรเนี่ยเราก็เทใส่แล้วก็ผสมลงไปใช้ฉีดพ่นได้เลย สะดวกและรวดเร็ว และก็น้ำหนักนิดเดียว ถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นซึ่งมีมากกว่านี้น้ำหนักมากกว่านี้อันนี้เพียงแค่1-2 ซองใช้น้ำ1,000 ลิตรครับ
โอ้นี่ต้องมั่นใจนะครับพี่น้องครับว่าสิ่งที่พี่น้องเห็นในขณะนี้ด้วยตาเนื้อนะครับเห็นความเปรียบเทียบอย่างชัดเจนว่าการเปรียบเทียบนี้เป็นการเปรียบเทียบเชิงทดลองที่เกิดการท้าทายแล้วก็ทดลองกันอย่างจริงจังให้เห็นผลว่า เป็นพันๆต้นนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับปกติการทดลองทั่วไปเขาก็ใช้แค่100ต้นหรือ50ต้นก็พอเพื่อให้รู้แต่อันนี้ใช้คำว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายและเสี่ยงที่เรียกกันว่าไปสู่หนทางที่ถูกต้องเลยครับวันนี้นะครับนักการเกษตรครับอย่าลืมนะครับของดีมีอยู่จริงของที่ช่วยพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนมีอยู่จริงและที่สำคัญครับเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนเพราะว่าปลอดโรคปลอดภัยไร้สารเคมีอันนี้คือสิ่งสำคัญของเกษตรกรวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนก็มีความภาคภูมิใจกับ STP Farm ครับเขานั้นใช้เทคโนโลยีทั้งนวัตกรรมผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมทางการดูแลจัดการสวนวันนี้สุขใจจริงๆอยู่กับพี่สมบัติครับวันนี้เราจะให้ทุกท่านได้ติดตามความทดสอบอย่างแท้จริงในทั่วพื้นแผ่นดินไทยว่า3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ไรเยี่ยมยอดดีเยี่ยมครับวันนี้ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ